แห้งลงแห้งลง เหมือนน้ำแห้งคลอง ไม่มีสำรองเหลือเพียงสักหยด จะมาราดรถ ใจให้ที ฉะไหนใจน้องมากลายเปลี่ยนแปลง ดังนาหน้าแล้งเมื่อเดือนสี่ น้ำใจไมตรีเจ้าแห้งเหือดหาย แห้งลงแห้งลง ไม่มีหลั่งไหล จากใจของเธอเสียจนสิ้นหมด ไม่กลับโอ้ย โอ้ยได้ใจ